สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับจะมาบอกวิธีการดูแลข้าวและการตรวจข้าวนะครับ อย่างแปลงนาแปลงนี้นะครับอันนี้คือมีใบแดงๆนะครับเราก็ต้องลงไปตรวจดูนะครับ เนี่ยอย่างข้างๆเนี้ยเราก็อาจจะเห็นว่าเป็นหนอนกอนะครับอย่างนี้เนี่ย
ไหนคะ
ครับเป็นหนอนกอคือไส้เขาจะแห้งอย่างนี้นะครับ เนี่ยไส้อันนี้เป็นหนอนม้วนใบนะครับมันไม่ใช่หนอนกอนะครับอันนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นหนอนม้วนใบเราก็จะต้องลูดดูนะครับว่า มีตัวมีการวางไข่หรือยังนะครับ นี่ครับอันนี้ตัวไม่มีนะครับแต่มีไข่นะครับเนี่ยไข่เป็นเม็ดๆนี่ครับ
ไหนลุง
นี่ครับไข่ใช่เนี่ยครับคือไข่เขา
อ๋อเม็ดเม็ดนี่ อืม
ตอนนี้เวลาการฉีกยาเนี่ยเราก็ต้อง ฉีกพวกคุมไข่ไปด้วยนะครับ
ต้องใช้ยาตัวไหนไหมลุง
แล้วก็ คุมไข่ก็จะมียาคุมไข่ของเขาครับเป็นแบบตัวจับใบคุมไข่ด้วยก็มีนะครับตอนนี้นะครับมียาหลายๆตัว
อืม
แล้วก็ให้ดูอย่างเงี้ยครับเนี่ย บางคนเนี่ยไม่ได้ดูโหเป็นหนอนมันเป็นเชื้อรานะครับ ให้ลงมาดูข้างในเลยครับ
เป็นแอ่งๆเลย
เป็นแอ่งโหเชื้อราลงเป็นแอ่งเลยเดินลงมาดูก่อนนะครับว่าเขาเป็นอะไร
เกิดอะไรขึ้นคะ
อันนี้ไอตัวปากแหลมนะครับ
ตัวอะไรอะลุง
หนูครับ
หนู
นี่ครับหนู
หนูในนาข้าว
ใช่หนูกัดนะครับบางคนหนูก็เห็นตกใจไปซื้อยาเชื้อรามาฉีด ก็เลยมันไม่ตรงกับโรค ให้ลงไปดูก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไรแน่
อ๋อ ต้องตรวจแปลงนาให้ดีก่อน
ใช่เนี่ยครับโดนหนูกัดทั้งนั้นเลย
อืม
มันไม่ได้เป็นโรคนะครับ
ไม่ได้เป็นโรคนะคะทุกคน
อันนี้คือศัตรูพืช
ศัตรูพืช
ใช่อันนี้ครับคือมัน
เรามีวิธีป้องกันไหมลุง
ก็คือวิธีก็เป็นยาดำครับยาดำป้องกันหนูนะครับยาดำป้องกันหนูเอามา
อืม
อาหารไก่ซื้ออาหารไก่เล็กนะครับไก่เนื้อไก่ชนอะไรก็ได้มาคลุกกับข้าวเปลือกเราแล้วก็โปรยๆข้างๆกันนานะครับตอนที่เราปล่อยน้ำแห้งแต่ถ้าเป็นหนูเล็กๆนะครับให้ซื้อลูกเหม็นที่กำจัดแมลงสาบ โยนลงไปตามจุดที่หนูเขาลงบ่อยๆครับมันจะมีกลิ่นแต่ของเขาจะหนีไป
อืม อ๋อเป็นเคล็ดลับ
เป็นการขับไล่
เป็นการขับไล่ไม่ใช่การฆ่านะ
ใช่ ใช่เป็นการขับไล่ครับ
โอเคค่ะทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ลุงตี๋มาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้เนาะ
ครับผม
อันนี้คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
คือเราใช้ในนาเราแล้วมันเห็นผลเพราะว่าถ้าหนูลงไปแล้วหนูเล็กเขาจะหักรังอยู่ของเขาจะไม่ออกขึ้นมาอยู่บนคะนาแล้วนะครับเขาจะกินนอนอยู่ในนั้นเลย
อืม ค่ะ อ๋อ
แต่นี้เราต้องทำยังไงหาวิธีไหนให้ไล่เขาออกมา แต่ถ้าเป็นพวกหนูพุกหนูอะไรหาธงก็ได้ครับแล้วหาตะโงกกระเพราก็ได้ไปปักเพื่อให้นกเกาะ
อืม
เขาจะได้มาจับหนูกินตอนกลางคืนเป็นอาหารของเขาไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
คือใช้ระบบนิเวศช่วยกัน
วงจรชีวิตของเขาเนาะ
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ค่ะท่านใดมีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในนาเยอะนะคะต้องการจะกำจัดนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ เรายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษานะคะ